รายได้ 18,000 สามารถซื้อคันนี้คนเดียวได้ไม่ต้องค้ำกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo เครื่อง 2004 ตัว E Prerunner ปี 2019.20 ออปชั่นจัดเต็มแค่ไหนไปดูกันค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector มีไฟสปอตไลท์ให้ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมตัดด้วย piano black สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะ และได้ยางดันลอปปี 24 ทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ติดฟิล์มแล้วรอบคันมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆเลย ด้านในนะคะ สีคุมโทนเป็นสีดำดูสปอร์ตสุดๆ และเดิมมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะ และออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยค่ะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อวิทยุและโทรศัพท์ได้ วิทยุเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธและ AUX ได้นะคะ แอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้ปรับโหมดได้ 2 โหมด กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo เครื่อง 2004 ตัว E Prerunner ปี 2019.20 ราคาตั้งขายเพียงแค่ 510,000 บาทเท่านั้น จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาท ใครที่สนใจอยู่ก็รีบติดต่อหาบิวนะคะ